วันนี้เราติดตั้งอ่างอาบน้ำนะครับ American Standard 7210 นะครับ ตัวนี้ขนาดเมตร80นะครับ กว้างประมาณเมตร10นะครับ ตัวนี้เราติดตั้งเรียบร้อยคือเปลี่ยนอ่างเก่า แล้วก็ อ่างเก่าเป็นแบบธรรมดา อันนี้เป็นแบบ whirlpool นะครับ ระบบเดียวนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันก็คือตัวนี้คือสวิตช์นะครับ ตัวนี้สวิตช์เปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่การใช้ก๊อกนะครับ การใช้ก๊อกเนี่ย เวลาที่เราเติมน้ำนะครับ เติมน้ำนะครับ เราจะต้อง เติมให้มันถึงระดับหัวนี้นะครับ ให้มันสูงระดับนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ เวลาเติมน้ำนะครับ วิธีการใช้ก๊อกนะครับ ก๊อกก็คือ มันจะมี3ตัวครับอันนี้คือน้ำออกนะครับ อันนี้น้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนเราเปิดน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนก็จะออกมา ก็อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะผสมอย่างไรนะครับ อันนี้น้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยฮะ น้ำก็จะออกนี้นะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะเปลี่ยนทางน้ำนะครับ ว่าให้ไปออกที่ฝักบัวเราจะออกฝักบัวนะครับ มันจะอยู่ด้านหลังนี้นะครับ เนี่ยเราดันจากนี้เรามันต่ำนี้เราก็ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้น แล้วเราก็เปิดนะครับเอาจะเลือกเรื่องน้ำร้อนน้ำเย็นก็ได้นะครับ นี่ฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยฮะ ทีนี้เวลาที่เราใช้ก๊อกแล้วเนี่ยเวลาที่เราอาบเนี่ยนะฮะ ตอนที่เก็บนะครับ ตอนที่เก็บเราจะต้องสะบัดอย่างนี้ลงไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเวลานั้นน้ำมันจะไหลลงไปตามนี้นะครับ ตรงนี้ลงไป แล้วก็ทำให้น้ำมันไปกองอยู่ข้างล่าง เวลาที่เก็บเราควรที่จะวางตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาที่น้ำมันจะได้ไม่ค้างหัวเวลาเราเสียบลงไปนะครับ มันก็จะใช้งานไม่เปียกด้านล่าง น้ำไม่ไหลลงไปข้างล่างนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้ก๊อก ตัวนี้เป็นมือจับเวลาที่เราโหนนะครับทั้งสองข้างเวลาที่เราโหนนอนลงไปอาบน้ำเวลาที่เราลุกพยุงตัวขึ้นมา เราก็ใช้ดึงตัวนี้ดึงมา ตัวนี้นะครับสวิตช์เปิดนะครับเนี่ยฮะเราเปิดตรงนี้ปุ๊บ ระบบก็จะทำงานนะครับเนี่ยฮะหัวน้ำวนมันก็จะออกนะฮะ ออกทั้ง6หัวนะครับเนี่ยฮะออกทั้ง6หัว นะครับ ทีนี้ตัวนี้ยังไม่มีฟองอากาศนะครับ เราก็จะนี่มาเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้นะครับ หน้าเนี่ยฟองอากาศมาแล้วในสองข้างนะครับ อันนี้ก็คือจะคุมฝั่งนี้นะครับทั้ง3หัวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเปิดอากาศเหมือนกัน มันก็จะคุมฝั่งนี้ออกมานะครับ คือตอนนี้เราใส่ตัว shower bath นะครับ ที่อ่างอาบน้ำมันก็จะมีฟองขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว เราบิดขึ้นปุ๊บนะตัวนี้คือ drain น้ำนะครับ ก็คือตัว สะดืออ่างนะครับ เราก็ เปิดอย่างนี้หมุนขึ้นไปเนี่ยน้ำก็จะ drain ลงไปนะครับ อันนี้เราปิดไว้เพื่อจะเดี๋ยวเรา test อ่าง วิธีการใช้อ่างก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ นี่นะ ตอนนี้ฟองก็จะขึ้นมาแล้วก็อันนี้คือเราพร้อมที่จะ ลงอาบแล้วนะฮะ ขอจบการรีวิวในการใช้อ่าง ทีมงานภูวดลเซอร์วิสแอนด์ซัพพลาย by ช่างดาม